บรรยากาศยามเช้าในวันใหม่ ณ บริเวณท้องทุ่ง ข้างวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ขอเจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ขอนำบรรยากาศยามเช้าๆ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะ บริเวณท้องทุ่งวัดโป่งชัย ในช่วงฤดูหนาวนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เย็นๆ สบายๆ เนาะ มีหมอกลงบ้างวันนี้ บางวันก็หมอกลงหนาแน่น บางวันก็เบาบาง <laughs> ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสขึ้นมาก็ขอเชิญเนาะ ที่วัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ก็พิมพ์เข้าไปใน Google ค้นดูได้เลยว่าอยู่ตรงไหน มายังไงเนาะ ก็ถ้าหากว่าถ้าจะติดต่อหลวงปู่ก็เบอร์โทรศัพท์ 065 489 8652 สามารถติดต่อโทรมาก่อนได้นะว่ายังไงจะนัดแนะมากันวันไหนนะครับ ช่วงนี้ปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศดีๆ ครับ ก็ขอเชิญเนาะ ก็เตรียมเสบียงมาก็คือที่พัก <laughs> พักกับธรรมชาติ นอนกับธรรมชาติ เต็นท์กาง เต็นท์มากางได้ หากว่าไม่มีที่วัดก็มีสำรองให้นะ ที่วัดก็มีบริการให้ แต่อาจจะเป็นเต็นท์เก่าที่นอนกันมาหลายคนแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้างั้นก็ถ้ามีส่วนตัวมาก็ดี เต็นท์ส่วนตัวนะ เต็นท์ปัจจุบันนี้เต็นท์กาง เต็นท์ที่สำหรับกางพัก เต็นท์ปิกนิกต่างๆ ก็ไม่แพงนะ ราคาไม่แพง ก็สามารถนำติดตัวมาได้ เป็นเต็นท์ขนาดพอดีพอดีสำหรับบุคคลคนเดียวคนหนึ่งนะ ครับ ก็ขอเชิญนะ ก็เชิญนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆ ต่อไปครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นมาแล้วนะ นู่น เห็นแสงดวงอาทิตย์แล้ว กระทบกับยอดไม้ ยอดหญ้า ดูแล้วก็งามตา ช่วงนี้หน้านี้ก็มีดอกไม้ออก ดอกหญ้าออกเยอะแยะเลยครับ ท้องทุ่งเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ไก่ก็ออกมาหากินในทุ่งนาได้นะ กินอาหารจากธรรมชาติ ก็ไก่มีพื้นที่หากินเยอะแยะเลยครับ สบายใจแล้วเนาะไก่ ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยเรื่องเด้อ ครับ เข้ามาในวัดก็เป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติร่มรื่น ยามเช้าๆ ก็เห็นแสงดวงอาทิตย์ขึ้นมา หมอกด้วย ดูแล้วงามตา บรรยากาศยามเช้าๆ ก็น่าอยู่ น่าดู น่ามอง เดี๋ยวไปดูน้องเหมียว น้องเหมียวในบ้านนะ น้องเหมียว มีน้องเหมียว น้องไก่ รอรับหลวงปู่อยู่ที่นี่กัน เข้ามาในบ้านก็พบน้องเหมียวแล้ว เหมียวเป็นไงบ้างลูก หนาวไหม หนาวไหม นวรัตน์ อุ้ย อุ้ย แม่ ไม่สนใจหลวงปู่เลยวันนี้ เป็นไรอะ อากาศเปลี่ยนแปลง หนาวเย็นลงมาอีกแล้วเนาะ ก็เด็กๆ ก็จะต้องหนาวกันนะ หนาวอาจจะเจ็บป่วยกันได้ อาหารนะกินไปหมดไหมลูก โอ้ แม่สีสีเป็นไงบ้างลูก สีลูกสี สีลูกสีเมื่อวานนี้ไอแคกๆ อยู่ วันไอแคกๆ จินตลาก็ไอแคกๆ เป็นหวัด เป็นไงกันบ้างวันนี้ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย จินตลา เทา แพนด้าเทา เทาขาวเล็ก ทองเล็ก ส้มอ่อน ใช่ไหม ไม่ใช่ ทองอ่อน ทองอ่อน บุญชัย บุญชัย มีใครอีกลูก สีสีลูกสี่ เต่าทองน้องมีบุญนอนอยู่ใต้กระเบื้องนี้ แอบตรงนั้น หนาว อุ้ย ใครอยู่นี่ด้วยเนี่ย <laughs> มีใครอยู่กับเต่าทองนี่ น้องสีสี สีแว่นดำ สีแว่นดำอยู่นี่ด้วย <laughs> ทำไมลูก อ้อนหลวงปู่ทำไม เออ อ้อนหลวงปู่นี่ <laughs> มาเร็ว ลงมา ลงมา ขึ้นหลวงปู่ทำไม <laughs> ปู่ถ่ายไม่เห็นแล้ว ปู่ถ่ายกล้องไม่เห็นแล้ว เร็วๆ กดลงก่อน นี่ๆๆ โอ้ ปีนป่ายทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อน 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 เล่นกัน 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 บุญชัย เอาบุญชัย บุญชัย เด็กๆ ช่วงเช้าบางเหมียวก็สดชื่น บางเหมียวก็เหงาๆ อยู่กับที่สุขภาพของแต่ละเหมียว ใครอยู่บนนั้น บนนั้น ใครอยู่บนนั้น โชคทวี โชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์อยู่นั้นนะ ลงมาเจอนวรัตน์เขากวน เดี๋ยวเดินมาดูทางนี้อีก ทางนี้อีก อยากจะปล่อยเขามาเล่นกันทุกๆ เหมียวนะ เดี๋ยววันนี้ดูสถานการณ์ก่อน สถานการณ์ถ้าไงจะปล่อยมันวิ่งเล่นกันทุกเหมียวเลย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยใครลูก พี่สามสีนวล สามสีนวลลูกชวนฝัน พี่สามสีนวล ถ้าจะติดสัดแล้วนะ เริ่มจะเป็นติดสัด เป็นสัด ชอบขู่เด็กแล้ว ชอบขู่เด็กแล้ว เด็กเล่นด้วยไม่ได้แล้ว <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันครับ อุ้ย <laughs> อันนั้น นั่น ขู่ลูกทำไมน้อง ทำไมลูก ชอบนั่นแหละ เล่นอ้อนๆ แล้ว พร้อมจะผสมพันธุ์แล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้ทำหมันลูกนะ ยังไม่ได้ทำหมันลูกเลย เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะ ผมไม่ได้เรียกชื่อไปหมดแล้ว ไม่ได้เรียกชื่อหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้เรียกชื่อไปหมด บุญชัย บุญชัยเจอกับแม่สามสีนวล สามสีนวล สามสีนวล น้องเล็กก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมาเนาะ ตอนนี้ต้องช่อผกาทองอ่อน น้องเล็กอยู่ในบ้านอยู่ อยากจะออกแล้ว โอ้ อยากจะออกแล้ว อยากจะออกมาแล้ว อยากจะออกมาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวปู่ทำไงดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อนนะลูกนะ รอให้ทำวัคซีนก่อนนะลูกนะ คุณสม เด็กๆ เอามาวิ่งเล่นกัน จุบจับ จุบจับ เดี๋ยวไปดูน้อง ดูน้องปุยฝ้ายก่อน ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่ในนี้สบายแล้วลูกนะ เป็นไงบ้างลูก ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายนั่งอยู่นี่นะ อยากมาเดินเล่นแล้วเนาะ หลวงปู่ยังไม่พร้อมให้หนูเดินเล่นเลยลูก รอก่อนนะลูกนะ รอ แมวเหมียว ขาวเทา ขาวเทา น้องดำสนิท น้องดำสนิท น้องขาวเทาอยู่ในนี้ลูกนะ เดี๋ยวรอเข็ม รอทำวัคซีนเข็มนี่ก็ออกมาได้แล้วเนาะ เอาทำมา ต้องทำหมันอีกเนาะ ต้องทำหมันอีก เดี๋ยวรอกันลูกเด้อ ดูเด็กๆ เล่นก็มีความสุขดีนะ สำหรับเด็กที่แข็งแรง เด็กที่ป่วยก็ต้องรักษา ให้ยากิน แต่วัคซีนยังไม่ได้รับ <laughs> เดี๋ยวนี้ลองหาวิธีทำไง ได้ไปได้บ้าง บางกลุ่มบางพวกก่อนเนาะ เดี๋ยวลองดู ในการเป็นไป ในการเป็นอยู่ ดูแลรักษากันไปเนาะ ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะได้จัดเตรียมอะไรบางอย่างที่ให้น้องเหมียวได้อยู่อย่างปลอดภัย สถานที่ก็รกแล้ว ใบไม้ร่วงลงมาเยอะเลย เก็บกวาดถ้วย ดูแลเรื่องอาหารการกินที่อยู่อาศัย ถ้วยโถโอชาม ทำความสะอาด <laughs> แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ด้วย ก็รกแล้ว บนหลังคาก็ใบไม้ร่วงเต็มเลย เก็บกวาดบนนั้นด้วย โอ้ ใบไม้ก็ร่วงมาเรื่อยๆ แล้ว ช่วงนี้หน้าหนาว ใบไม้ร่วง หมูเห็ดเป็ดไก่ อยู่กันข้างนอก ไก่อยู่ข้างนอก เหมียวอยู่ข้างใน เมื่อคืนนี้มีน้องเหมียว พยายามจะเข้ามา แต่เข้าไม่ได้ จะจับเขาไม่ยอมให้จับ น้องน้ำเพชร น้องน้ำเพชร อยู่ข้างนอกนั่นแหละ แต่เขาก็มากินอาหารที่นี่เหมือนกันครับ เดี๋ยวปู่ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ช่วยกันดูแลรักษา ให้อาหารที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค กับน้องเหมียว <laughs> พร้อมทั้งการดูแลเรื่องการทำหมันทำวัคซีนนะ ขอโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง